ไทยคาดเชือกอีกหนึ่งคู่ฮะนี่คือคู่ที่สองที่จะมีการต่อน้ำหนักให้กันนะฮะ
ครับผม
เอาอีกแล้วนะฮะนักชกคนนี้นะฮะชั่งน้ำหนักได้ เจ็ดสิบสองจุดห้า กิโลกรัมครับและคนนี้เคยสร้าง
แล้ววันนี้เราจะมาแจกรหัสนะครับ
ให้กับแฟนมวยทั่วโลกเลย
มาดูกันเลยนะครับ
ในการชกไทยไฟท์ของเรานะฮะฝีมือไม่ธรรมดาครับ Please put your hands together
ไหนพ่อลองไหม
Johnny Cena.
อ้าวครับ
Nó phải khám mạnh bụng nó
ข้อผิดนะ
phải khám mạnh với mặt đó
เพื่อ ไป นะครับแบบนั้น ไอดีก็ ง่ายนะครับ เอาครับเพียงเปลี่ยน ไอดี
nó giờ kịp lấy số nó này này ở đây.
นะ พาร์ท
และคู่ต่อสู้ที่จะมาต่อกรกับเขานั้น มาด้วยน้ำหนักตัว เจ็ดสิบเอ็ด กิโลกรัม ฝั่งนี้ เจ็ดสิบสองจุดห้า ต่อให้ หนึ่งกิโลครึ่งนะครับ ถือได้ว่าเป็นยอดมวยของแผ่นดินครับของถ้วยพระราชทานแชมป์ไทยไฟท์คาดเชือก
อ้าว
สองพันสิบสาม เสียงปรบมือต้องดังที่สุดในโลกต้อนรับเทพบุตรซาตานสุดสาครต่อ
เอ๊ จดไว้นะครับนี่นะครับ ก็แค่นี้นะครับสองดอกทองนะครับ ขอบคุณครับ